มามาเดี๋ยวผ่าบัวหิมะกินเอาถือกล้องหน่อยเพื่อน เนี่ยอาหารมาเนี่ยเออถือมือนิ่งๆหน่อย
แนวตั้งแนวนอนแนวแนว
แนวนอนนั่นแหละนั่นเออแนวไม่ไม่ตั้งไม่นอน เฮ้ยต้องใส่หน้ากากไหมใส่หน่อยนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไรอ๋อ
เดี๋ยว
นี่ถ่ายทำก่อนก่อนประกาศโควิด
เยาวชนไม่ใช่เราเรานั่งอยู่ที่เต็นท์ของเราอะนะแต่ว่ามันก็ต้องต้อง
อ๋อ
ต้อง safe หน่อยนะ ว่า คนเยอะ เนี่ยเมื่อกี้ไปซื้อเนี่ยแม่งถุงนึงอะ
อืม
บัวหิมะ
ถุงละแปด ถุงละแปดสิบ
กินแล้วเป็นหุ้นป่วยเอียง
อืม
ถุงละเท่าไหร่
ถุงละแปดสิบ
แปดสิบโอ้โหเนี่ยจะไปกินยังแล้วกินกันยังไงอะบัวหิมะ
เจ้าเป็นเบอร์ปาด กินสด
แปดสิบบาท มันโอ้โหถุงมันเริ่มเลยนะ
อืม
ก็เลยบอกว่าน้องขอขอสักสองสองสองลูกได้ไหมแบบแบบคือพี่ไม่เคยกินอ่ะนะ
อืม
ฮะ
กินสดสด
มันเป็นมันใช่ไหม
ไม่ใช่มันบัวหิมะ
เออ มันเหมือนมันว่ะกินสดๆได้ไง
มัน มันจะมันจะเหมือนมันแก้วจ้ะ
อ๋อมันเหมือนมันแก้วสีขาว
ใช่มันจะเหลืองมันจะเหลืองทำจะหวาน
ก็ ก็คือเราปอกเปลือกแล้วเรากินสดๆเลย
ข้าวกินสดๆอืม
เอางั้นเลย พี่จะอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะไปลองกินซื้อให้เด็กกิน
อืม
ก็บอกว่าไม่ได้หรอก คน น่าจะเป็น คนอะไรนะเขาเรียกว่าคนเขาเนี่ย
อืม
ไม่ได้หรอกมันอะไรอย่างเงี้ยน่ะ ก็เลยแบบน้องจริงๆลองกินดู ก็เลยบอกน้องเขาเอาเงี้ยถ้าเอาไม่ถึงแปดสิบได้ไหมจะเอาไปทำอะไรเนี่ยกินไม่หมด
อ๋อ <laughs> เอาไปเจ๊ฝากทั้งบ้านก็ได้
นะ โอ้ อยากกินนะเนี่ย
อืม
เอายังไงดี
ก็แต่เขาขายยุคถุงอ่ะ
รู้ถึงเลยเหรอ ขอแบ่งด้วยขอแบ่งหน่อย
อ่า <laughs> เกนเดียวค่ะ
นะเอางี้ หัวละยี่สิบบาท
เออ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 
ได้ไหม เอาสองหัวพอได้ไหมมีมีเศษไหมมีเศษไหมทั้งถุงแปดสิบใช่ไหม ทั้งถุงแปดสิบ พี่ขอซื้อลูกละยี่สิบเด้อ <laughs> ถุงไม่มีเป็นสิบเลยสิบลูกน้องก็น้องก็เลยบอกหลานบอกว่านั่นไปหยิบมาให้พี่ก็เลย
อะไรลูก
เล็กไหม
ฮะอันนี้ก็บัวหิมะ
อ่าบัวหิมะเหมือนกัน
ไหนขอดูหน่อย
ใส่เราเดินบุยมาเอา
เอาตรงเอาแต่คืออ่าบุกอันเด็กบ่ฮู้
แปดสิบบาทเองค่ะ
มันมันเหมือนมันแก้ว
อืม
กินไม่หมด
อันตัวอันต่ออ๋อนี่ยี่สิบบาท
ฮะ
อ๋อนี่ยี่สิบบาทได้อยู่
ไม่เอาหัวใหญ่ๆหน่อยดิ
เอาหัวใหญ่
นะเอา
มันไม่มีหัวใหญ่อันที่เหลือเนี่ย
สอง สองสองหัวสี่สิบ
ได้ยกมาสองหัวสี่สิบ
สองหัวสี่สิบเลย
อู้แต่ว่าพี่เอาเป็นถุงเลยนะคะแปดสิบบาทเอง
ฮะ เข้าใจกินไม่หมด
โอเคค่ะ
จะเอาไปลองกินเฉยๆเอางี้ถ้ากินอร่อยเดี๋ยวมาเอายกถุงเลย
กินไม่หมด อืมเออ
โอเค
อ่า
พี่ลองชิมไหมคะหนูปอกให้กินเลย
ฮะไม่ลองอ่ะจะไปกินที่เต็นท์เลย
เอ้าพี่ไม่ลองชิมล่ะพี่จะได้รู้ว่าอร่อยไม่อร่อย
จะไปปอกให้เด็กกิน
อ่า
สองหัวสวยๆนี่เดี๋ยวนะไม่ต้องล้างใช่ไหม
ล้างค่ะ
เอา
มีขี้ดิน
ไม่เราเอามีดปอกแล้วกินเนื้อในได้เลยใช่ไหม
ได้ค่ะไม่
อ่าเอา
แล้ว
ไม่ต้องล้างก็ได้พี่พี่ก็เอามีดปอกเลย
แล้วไป
ปอกปอก
ค่อยๆปอก
ปอกให้มันเห็นผิวสีเหลืองๆนะคะ
อ่ะ
ไม่ต้องเหลือไว้ไม่ต้องเหลือผิวผิวสีขาวๆผิว
ไม่ต้องเหลือผิวผิวอ่า
ผิวขาวเพราะว่ามันจะไม่อร่อยมันจะไม่หวาน
อ่ะ มันคือสีสีเหลืองใช่ไหม
ต้องให้ถึงผิวผิวสีเหลือง
เอาง่ายๆผมเคยกินมันแก้วมันปอกเหมือนมันแก้วเลยใช่ไหม
ห้าปอกมือมันแก้ว
ปอกปอกเหมือนมันแก้วแล้วกินข้างใน
ใช่ กินข้างใน
อ่า เราไม่ได้เตรียม
เขามาทำอาหารกินกันน่าอร่อย
รถก่อน เฮ้ยแต่ว่า นี่มันเย็นนะนี่อันนี้ไม่ได้แช่เย็นนะ
อืม
มันคืออะไร
อืม
บัวหิมะ
บัวหิมะ
คือหาเขาบอกหากินยากนะมันจะออกปีละครั้งก็คือช่วงเนี้ยมันทำไมมันต้องออกตอนที่กูมาทุกทีเลยวะ แต่จริงๆเขาออกหน้าหนาวหน้าหนาวปีละครั้ง รู้ไหมเนี่ยสมัยก่อนคุณไปเองต้องปีนเขาหิมาลัยนะไปเก็บตรงยอดหน้าผานะจะบอกให้ เพื่อจะฝึกวิชาไหมฟ้าเนี่ย มั่วไปเปล่าเนี่ยจริงไหม จริงเนาะ
เสร็จแล้วคืนนี้กินกินก็ต้องฝึกวิชาไหมฟ้าด้วยสิคืนนี้
เดี๋ยวนะ มันคือ
ปล่อยจีโตสั้นปุย
ไม่ใช่คือตอนแรกน่ะเฮ้ย เขาเขาบอกว่าอะไรไหม
tôi chỉ mình kinh lôi
เฮ้ยเดี๋ยวมีลิขสิทธิ์เว้ยไม่ได้
วันจอยคอยลันซิว
คืออย่างนี้ ตอนแรกก็ถามถามคุย
นี่เก้าอี้นั่งมาเนี่ย
นั่งได้เอามานั่ง
นี่มันที่วางของ
นี่ นั่งเขาถามเขาว่าเฮ้ยมึงถ่ายไปทางนู้นหน่อยดิให้ให้เขาเห็นวิวหน่อยเออเนี่ยเรามานั่งอย่างเงี้ยเออ อ่า มืออย่าสั่นนะนิ่งๆหน่อย นี่โอเค โอเคมาต่อต่อ นี่ถังขยะนี่ก็ลอยน้อย อ่ะ นี่เรามี Victorinox นะเฮ้ยโอ้โหสปอนเซอร์เราซื้อมานานแล้ว คืออย่างนี้
เดี๋ยวสปอนเซอร์ต้องมาอย่างงี้สปอนเซอร์ต้องมา
สปอนเซอร์ต้องมา
สปอนเซอร์ต้องมาอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมานะครับ Victorinox นะครับ อย่างนี้ไม่ใช่ คืออย่างนี้ เขาบอกว่า มัน กูถามเขาว่า
เรื่องเล่าเต็นท์นี้
ไม่ถามเขาว่ามันกินเหมือนมันเหรอเขาบอกมันไม่ใช่มัน แล้วแล้วมันกินยังไงอ่ะมันมันต้องเอาไปเผาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
นี่ค่ะ
โอ้โหมันโหใหญ่ไหม
ลูกใหญ่ ถุงแปดสิบบาท ลูกใหญ่ไหมคะ
ฮะ
ใหญ่พอไหมคะ
อือแล้ว
เดี๋ยว
ถุงถุงถุงนี้ก็จะเหลือแค่หกสิบบาทขายคนอื่น <laughs> เอาเอาอันนี้พอละอ่ะเดี๋ยวผมไปผมต้องไปล้างก่อนแล้วลองกินนะ
พี่ไม่ต้องล้างก็ได้ค่ะ ปอกเปลือกมันออก
ปอกไม่ตอนเราปอกเปลือกเราจับมันก็เปื้อนดิเรา
อ่าไม่
ใช่
ต้องล้างก่อน
จะล้างก่อนก็ได้
อ่า
ล้างก่อนปอก
สองลูกเองเหรอคะ
สองลูกเองเดี๋ยวเอาน่ะถ้าเกิดผมกินอร่อยนะผมมาเหมาเลย
ได้
ผมขอไปกิน
มาหมดนะมีหลาย
ใช่ค่ะ
ผมจะ
ถุงนะ
แปดสิบบาทเอง
ไปให้เด็กกินเฮ้ยมันมันแข็งไปปะเนี่ย
กินอย่างนี้ค่ะ
ฮะ
อ้าวมันก็แข็งอย่างนี้ไงคะ
ไม่แต่แล้วเราปอกเปลือกแล้วเราก็สับเป็นชิ้นๆเนาะ
ใช่ค่ะสับเป็น
ค่ะ
อ่าสับเป็นชิ้นๆนะ
ชิ้นๆ ก็กินกิน
ซอยซอยแบบบางๆบางๆบาง
เอาละ เขาบอกว่ากินสดๆได้เลย กินสดๆได้เลย
อืม
แต่ล้างก่อน ล้างหน่อย
จริงๆหน้าหั่นเป็น ชิ้นๆเหลี่ยมๆนะแล้วก็เอาช้อนตักกิน
ก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ตักกินไม่ได้มันแข็ง เดี๋ยวเดี๋ยวสิ มันจะเหลี่ยมๆได้ยังไง
อ้าว มันแข็งแล้วจะกัดได้เหรอ
เออกูยังคิดอยู่คราวนี้อย่างนี้เว้ย เขาบอกมาคำเดียวกูเลยอยากลอง ผมอะผมอยากลองผมอยากลอง เยาวชนดูเยอะนะฮะ <laughs> นี่ เขาบอกว่ากินเหมือนมันแก้ว
อืม
รู้จักมันแก้วไหม
อืม
มันเหมือนมันกินสดๆได้ไง
ๆมัน มันจะมันจะเหมือนมันแก้วจ้ะ
อ๋อมันเหมือนมันแก้วสีขาว
ใช่มันจะเหลืองมันจะเหลือง
ก็ ขาวๆ ใช่ไหม
ก็เนื้อไม่แข็ง
เออเขาถามว่า นี่เขาบอกว่ากินเล็ก
เมื่อย
เล็กเล็ก เล็กไปไหนลูก
เมื่อย
เล็ก <laughs> เขาบอกมันเหมือนมันแก้ว
จะเหมือนมันแก้วจ้ะ
อ๋อ
จะเหมือนมันแก้วจ้ะ
อ๋อ
เอานั่งนั่งนั่งนะเรื่องเล่าเต็นท์นี้
เลยอยากจะลอง
เรื่องเล่าเต็นท์นี้
มันเหมือนมันแก้วเลยอยากจะลอง
อืม
คราวนี้ แต่แต่มันเย็นกว่ามันแก้วนะจับเย็นเว้ย
เข้าน้ำนะ
จ้า เข้าที่ไหนก็หอม นี่
น้ำนี่ลูก
มีหลายที่มีหลายที่
นู่น ต้องสี่
ไม่แต่ตอนปอกรู้สึกได้เลยมันเหมือนมันแก้วจริงนะ
อาจารย์หลับอยู่เนี่ยเข้าไป
บอกไว้ก่อนได้ว่าก่อนปอกเนี่ยฉีดแอลกอฮอล์ที่มือแล้ว
อยู่ไหนอะ
ตรงนู้นที่ไปเอานู้นน่ะหลังบ้านหลังนู้น
เดี๋ยวหน้ากากปอกด้วย
เดินไปสุดนู้นน่ะ
คราวนี้เดี๋ยวจะคราวนี้ เพื่อความมั่นใจนะ เฮ้ยมันเย็นจริงๆนะลองจับดูจับดูเย็นไหม เฮ้ยมัน
เออเย็น
เย็นเหมือนแช่จริงเขาตั้งอยู่นานแล้วนะ
อืม
มันเหมือนแช่ตู้เย็นมาจริงๆนะ นี่ คราวนี้ เล็ก เล็กต้องขออนุญาตหน่อยวะ ขวดน้ำขวดน้ำขวดน้ำที่เนี่ย หน้าหน้าโม่เนี่ย น้ำเปล่า อ่ะเอาสักหน่อยกันนะล้างสักหน่อย นี่เลย เฮ้ยตากล้องดูด้วยมาล้างหน่อยตรงนี้มา
เออเออโนโนไม่เอาไม่เอาตรงนั้นดีจะเป็นที่นั่งไม่เอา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 
นี่แหละจะได้ไม่ฝุ่น
ไปนู้นไป
ไหลไปนู่นอีกตรงนี้
ไปนู้น ตรงที่ทางเดินนู่น หน้าเต็นท์ตัวเอง
เดี๋ยวมันก็ซึมลงดินน่ะนะ
มันก็แฉะไง
อ่ะโอเคนะ ตอนนี้เราจะเริ่มแล้วนะ เราจะกินแห้วเอ้ยไม่ใช่แห้วดิเขาบอกว่ามันเหมือนมันแก้วเดี๋ยวเล็กพิสูจน์หน่อย นะ เขาบอกว่าหั่นเป็นมันแก้วได้เลยเดี๋ยวตัดตรงที่เสียๆเลย
ไม่มี หนูเดินไปถามเจ้าหน้าที่เลย เจ้าหน้าที่ที่หลังนั้นน่ะ
ทำไมเหรอ
เรื่องไหนห้องน้ำ
นี่ไงเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
เอาต่อครับคุณ
อะ
สุสระ
มา
สรนง
เอาละมา จะลองไหม
เล่าต่อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองกินละ
อ่ะมา
อ่ะ ตั้งสิ่งคิด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
อ้าวกินอ้าม
เดี๋ยวกูมือก็เอากล้องนะ
อืมจริงด้วยเหมือนมันแก้ว
เดี๋ยวนะ เขาบอกว่ามันไม่มีรสชาติ อันนี้
ใครบอกไม่มีรสชาติแต่มันออก
มันมันมันอ่ะลองดู
มันแก้วจริงด้วย
เขาบอกว่ามันไม่มีรส
แต่ว่า
ไม่มีรสอ่ะ
มัน
โอ้โหหล่นแล้ว
มันมันไม่ได้หวานเหมือนมันแก้วมันจะมี
ไม่ เราถามเขาว่ามันรสชาติยังไงเปรี้ยวจืดหวานมันเค็มเขาบอกว่ามันเหมือนมันแก้วเลย
เหมือนมันแก้ว
ทำไมแถวนี้มันมีมันมีต้นบัวหิมะเยอะหรือยังไงมันขายกันตั้งแต่ทางขึ้นมามีแต่บัวหิมะ
ใช่ค่ะ มีเยอะ
อ่าข้าง
จริงเหรอ
ฝั่งพม่าเขาปลูกเป็นละปลูกเป็นล้านล้าน
บนจะปลูกบัวหิมะค่ะ
แล้วเขาบอกว่า
ตัน อ๋อ
เขาบอกว่าบัวหิมะต้องไปเอาถึงเทือกเขาหิมาลัยไปปีนเขาไปเด็ดออกมา
นี่
ใช่
ดูดูทางขึ้นนี่เด็ก
ฝั่งพม่าด้วยค่ะเห็นไหมคะ
นะ
บัวหิมะ
ไหน
ฝั่งพม่าเนี่ยค่ะ ไปฝั่งพม่าแต่ตอนขึ้นจะไปขึ้นดอยเลย
เออแล้วต้น
แม่มันคือ
ตอนเก็บ
ต้นบัวหิมะเป็นต้นยังไงเนี่ย
มันจะเหมือนดอกทานตะวัน ต้นทานตะวัน
เหรอมันอยู่ในดินเหรอ
อยู่ในดิน
ใช่อยู่ในดิน
มันเหมือนมันเลยนะ
ค่ะ
แต่มันมันแต่มันมีรสฉุนๆหน่อยนะ
หลับตานี่ใช่เลยใช่ไหม เอ้าเฮ้ย
จะมันฉุนมันจะมี
ถ่ายไปที่คนกินดิเออ เป็นไง
เหมือนมันแก้วแต่ว่ามันจะออกฉุนฉุนมาหน่อยนะมันแก้วจะไม่มีกลิ่นมัน
ขออนุญาตนะ
เออมันแก้วไม่มีกลิ่นครับแต่นี่มันรสชาติมันแก้วเลย
อืม
รสชาติมันแก้ว
เย็นด้วย
เย็นเย็น
มันเหมือนมันแก้วแช่ตู้เย็น
อืม
ตกลงรายการอะไรวะทำรายการอะไร <laughs> รีวิว เออ
ของกิน
รีวิวหิมบัวหิมะ
บัวหิมะ
<laughs> ที่ไปห้องน้ำครับกับพี่
เอาหมด
กับ พี่ข้าวหอมตามไปเลย
เวลเวล welcome welcome ทำไม เดี๋ยวชิ้นสวยๆเลย
มาแล้วแม่บ้านมาแล้ว
เฮ้ยอย่างนี้กินอ่ะเดี๋ยวให้เขาลองหน่อยอย่าง
เนี่ยมาแล้ว
อย่างนี้กินแบบอันนี้ได้มันกรอบเนาะ มันไม่แข็งจริงอ่ะ ตอนแรกนึกว่ามันจะแข็งนะอ่ะ
แล้วนี่ นี่ล็อกรถหรือยังเนี่ยทำไมได้ยินเสียงปี๊ดปี๊ดปี๊ดปาดของเราเปล่า
นี่ อ่ะเอ๊ะหมด หมด หมด
ทำอะไรคะ
ไม่น่าจะไปโดนปุ่ม
ไม่ใช่ล็อกไม่แน่นไม่มันถ้ามันดังงั้นแสดงว่าปิดประตูไม่แน่นนะมันล็อกไม่ได้เนี่ย
อันนี้ นี่ นี่
ล็อกแล้วเมื่อกี้ลองเปิด
บัวหิมะบัวหิมะ
เปิดไม่เข้าใช่ไหม
ของจริง
ไม่ไม่อันนี้คือรอบแรกตอนที่เพิ่งเข้าไป
อืม
แต่ว่าเมื่อกี้
อ่ะบัวหิมะ นี่อ่ะ
เฮ้ยอร่อยอร่อย
อธิบายหน่อยมันเป็นไงเฮ้ยมัน
เหมือนมันแก้วเลย
เขาบอกว่ามันเหมือนมันแก้วนะมันมันเหมือนกันไง
แต่อร่อยกว่ามันแก้ว
เป็นไงครับ
อืม
อืมนี่อร่อยกว่าหวานหวานกว่าเรา
มันแบบ มันสดชื่นนะคะมันเย็นนะคะ
อืมอื
เอาล่ะ
ม
มัน
เข้าทาง
เสร็จเรานี่เดี๋ยวเอาคนละถุงแม่แปดสิบบาทเอง
มันเป็นแบบเหมือนมันแก้วเลยค่ะทุกคนไม่รู้จักรู้จักเปล่าแต่มันกรอบมากเลยค่ะ
มันมันเย็นนะเหมือนแช่เย็นเขาไม่ได้แช่เย็นนะ
มากินข้าวเหรอ
นี่นี่ถังขยะลูก
อืม
อืมแต่ว่าพอกินมันมันมีรสชาติแบบ
อืม
ทิ้งรวมๆไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาถังขยะ
ดีมาก อ่ะเนี่ย มาอ่ะ
เอามา
หากินเนี่ย
เอา
ไม่กินแล้ว
แล้วไม่ทิ้งงั้นมันจะ
อ่ะ
เอาไปทิ้งรวมๆไปก่อน
ถุงมันเล็กไง
นะ ดีแบบกัดเอามันแก้วไหม
กำลังพูดกับกิ๊บอยู่อ่ะ มีไม่มีมีด
อืม
อืม
เอามีดมาปอก
มีดมีของเรา
เฮ้ยมันเข้าท่านะ
ขออันนึง
ดีดีนี่เขาเฉือนกินอย่างนี้เลยเขาบอกว่าไม่ต้องเขาว่าล้างเปลือกก็พอแล้วก็ผ่านเงี้ยแล้วกิน
กินแก้กระหายน้ำ
อืม
อย่างเงี้ย
โบโบหิมะนี่มันใช่บัวหิมะที่แบบว่า
ก็ใช่ดิ
ทำหน้า
เขาเอาไว้ทำหน้าปะ
ไม่แหละคุณปุยเอียงเลยฝึกวิชาไหมฟ้าอ่ะกินบัวหิมะแล้วถึงสำเร็จอ่ะ
เฮ้ยงั้นเราก็จะสำเร็จแล้วสิ
เฮ้ย
แต่แล้วมันมีฤทธิ์เย็นโปะหน้าทำให้หน้า
เฮ้ยปอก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 ดีดีปอกดี
ฮะ
แต่กินมากๆมันก็ไม่ดีนะเพราะว่ามันความเย็นๆอ่ะ
เดี๋ยวมือจะบาดบาดจะบาดบาดบาดมือ เดี๋ยวมันจะกระเด็นเอาเอามือจับไว้หน่อย
ไม่นี่กู
อ้าว
อ่า
เออ บอกว่า
นี่นี่นี่อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อ่ะ
อันนี้อร่อย
เท้า อืม
<laughs> อันนี้อร่อย
โอ้โหนี่ถ่ายมาแปดนาทีแล้วพอแล้วนะ
อืม
นี่ฮะที่พักเราประมาณนี้
ปิดที่ต้นสน ปิดที่ต้นสนเงยไปที่ต้นสน
ที่ต้นสน
เนาะ
แล้วก็สั่งปิด
โอ้ยมีดอะชี
เด็ก
อืม โอเคเดี๋ยวมากินบัวหิมะ
อืม
อืมเขาท่าป่ะ
แมสแมสแล้วก็เดี๋ยวไปล้างแล้วล้างมือนะลูก
เฮ้ยอร่อย เดี๋ยวต้องซื้อติดกลับบ้านดีกว่านะ
อืม
ถุง นี่ขนาดยังไม่แช่ตู้เย็นนะ
ซื้อยี่สิบบาท
นี่ถ้าแช่ตู้เย็นจะเย็นขนาดไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เย็นได้เท่านี้แหละ
อ่ะ
มันเย็นนะมันเหมือนแช่ตู้เย็นจริงๆนะ
แต่
เดี๋ยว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 
เมื่อกี้บอกว่า
ลูกเขาหวานกว่าเรา
เดี๋ยวมีดให้เดี๋ยวมีดให้
มันเย็นจัง
ระวังระวังมือ
แต่ลูกเขาหวานกว่าเรา
ถามจริงเคยกินไหม มาละมาละมาละอะไรเนี่ยบัวหิมะอะไรเนี่ยฮะไม่เอาแล้ว
ทำไมคะ
เอาถุงนี่แหละอร่อย
อ้าว
ไม่เอาแล้ว
นึกว่าตกใจ
<laughs> โอ้ยกินไปลูกหนึ่งกินกันหมดแล้วยังอร่อยเลย
อร่อยไหมคะ ผมบอกแล้วอร่อย
ฮะ
มุงนี่
อร่อย
หนูตกใจหมดเลยว่าคิดว่าไม่อร่อยคิดว่าเอาคืน
มุงนี่กี่อย่างมันจะ
รีบ
อันนี้กี่อย่างมันจะมุง
รีบมาก่อนเลยเดี๋ยวหมด
นี่นี่เอานี่
เออรีวันนี้เลย
เอาสองถุงเลย
อ๋อพี่อ่าหูเมีย
ได้ค่ะ
เมื่อกี้จ่ายหมดแล้วนะเอา <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นหยอกเล่นอ่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวแถมให้ก็ได้
ไม่แถมละเดี๋ยวจ่ายถุงแปดสิบบาท
หนูก็ตกใจคิดว่าไม่อร่อยอ๋อบอกคืน
เฮ้ย เฮ้ยมันมันเย็นใช่ไหมเนี่ยมันเย็นเพราะเราล้างหรือมันมันเย็นเอง
ใช่ มันเย็นเองมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เออ
รสชาติมัน
ตอนเมื่อกี้ตอนปอกเหมือนแช่ตู้เย็นเลยตอนปอกปอกเฮ้ยเหมือนแช่ตู้เย็น
หวานไหมคะ หวานกรอบไหม
มันอร่อยกว่ามันแก้วอ่ะ
ใช่
มันออกแบบมันมันอ่ะแล้วแล้วเนื้อมันทราย
ใช่ค่ะ
เนื้อมันไม่แข็งตอนปอกนึกว่าตอนปอกเมื่อกี้เขาบอกว่าจะกัดได้เหรอมันแข็งขนาดนี้
น่ะ
แต่ตอนปอกมาปอกหล่นพื้นเลยชิ้นแรกมันแตก
น่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยโอ้โหเข้าท่าเว้ยเดี๋ยวซื้อกลับบ้านซื้อกลับบ้านมีถุงใส่ไหมไปอย่างนี้เลยเหรอ
ถูก เดี๋ยวใส่หาถุงให้
อ่าสองถุงนะสองถุงนะอันนี้ถุงหนึ่ง
ตอนนี้
บัวหิมะนะหัวหิมะเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้ไปกินหัวหนึ่งโอ้โหอย่างอร่อยเว้ยเดี๋ยวดูชัดๆหน่อยดูกันชัดๆเดี๋ยวอันนี้ใส่รวมไปในถุงเลยก็ได้น้อง
ได้ค่ะเดี๋ยวอันนี้หนูแถมให้ก็ได้ค่ะ
อ๋อแต่แต่นี้อันนี้ล้างแล้วนี่เนาะไอ้อันนี้เดี๋ยวไปปอกกินคืนนี้ก่อนดีกว่านี่เนี่ยมันเป็นหัวอย่างเงี้ยอุ้ยมันอร่อยจริงๆ
ล้างแล้วอันนี้ ใช่หนูบอกแล้วว่าอร่อยจริงหนูไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้
ถ้าขายในออนไลน์ขายแพงกว่านี้อีก
เหรอ
อันนี้ขายราคาหน้าสวน
หน้าสวนมีสวนหนูมีสวนเหรอ
ใช่หนูมีสวนเป็นของตัวเองอะเนี่ย
เหรอไอ้ยะนี่รวยนะเนี่ยแม่มีสวนด้วยโอเคนี่เรามาซื้อซ้ำนะฮะเมื่อกี้เราลองไปสองหัวเราลองไปสองหัวอร่อยเมื่อกี้ขอขอแบ่งเขานะ
ใช่ อืม
<laughs> เขาจะขายแปดสิบเราบอกว่าเราไม่มั่นใจเราไม่เคยกินเราไปกินก่อนลองกินแล้วบอกว่าถ้าอร่อยเดี๋ยวจะมาอีกตามสัญญาเลย
เอาไปกินกระตัว
<laughs> ขายดีเออกลัวกลัวพรุ่งนี้เช้าจะไม่มา
น้องตกใจบอกว่ามันไม่เอา
คิดว่าจะเอามาคืนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวพี่เลือกเลยนะคะว่าจะเอาตรงไหน
อ่ะถุงนั้นแหละถุงที่หยิบมาแหละดีละเรากลัวพรุ่งนี้เช้ามาถึงจะไม่เจอไงจะไม่ได้กินเดี๋ยวไม่ได้กลับ
แปดสิบเออ
ซื้อก่อน พรุ่งนี้เช้ามากี่โมงเนี่ย
เช้าค่ะเช้าเลย
ก็เหรอ
ประมาณเจ็ดโมง
มันอร่อยขนาดนี้เรากลัวคนอื่นแย่งหมด <laughs> มันไม่หมดใช่ไหมเนี่ยพรุ่งนี้มาอีก
เหลือแค่นี้ค่ะ
เอาจริงดิ
จริง
เหลือแค่ที่กองนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วไม่มีอีกแล้วเหรอปีนี้หรือไงหรือไปเอามาอีกหมายถึงตรงนี้หมดแล้วเดี๋ยวไปเอามาอีก
ค่ะแต่มันไม่มีไม่ค่อยเยอะแล้วค่ะ
เหรอ แล้วขนมายังไงเอารถไหนขนมาเนี่ยหนักไหมเนี่ย
ของเข้ามาใช่ไหมคะใช้รถมอเตอร์ไซค์ขน
เนี่ยขน ขนมาเหรอ
ค่ะจ้างเขาโลละสองบาท
เหรอหนักไหมหนักนะหนักดิ
หนักเลยคะคือโลกระสอบหนึ่งนี่สี่สิบโลค่ะ
สี่สิบโลใส่มอไซค์มากี่รอบอ่ะ
ใช่ คือมันอยู่มันแล้วแต่กระสอบ
เหรอ
เขาจะเอาครั้งละสองกระสอบ
อืมอืมโอเคขยันขยันนะเออดีดีเยี่ยมมากเลยโหอร่อยมากอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะซื้อไปนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยว พี่จะฝากไว้นี่ไหมคะหรือว่าเอาไปเลย
ไม่ฝากละเดี๋ยวขึ้นรถไปก่อนเลยเดี๋ยวลืม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกเช้าเดี๋ยวกลัวไม่เจอถูกแล้วกลัวจะหมดอร่อยขนาดนี้
อ๋อออกเช้าเลยเหรอคะ หนูก็ตกใจคิดว่าจะมาคืน
เขาบอก เออใช่ <laughs> จะเอามาคืนแต่จะเอาเพิ่มไงนะโอเคนะฮะอยู่ที่นี่ม่อนสนเนาะวับแม่ดูร้านร้านน้องเขาขายอยู่เนี้ย
อ๋อ เนี่ยค่ะ ไปฝั่งพม่าแต่ตอนขึ้นจะไปขึ้นดอยเลย
เออแล้วต้น
ตอนเก็บ
ต้นบัวหิมะเป็นต้นยังไงเนี่ย
มันจะเหมือนดอกทานตะวัน ต้นทานตะวัน
เหรอมันอยู่ในดินเหรอ
อยู่ในดิน
ใช่อยู่ในดิน
มันเหมือนมันเลยนะ
ค่ะ
ปลูกง่ายไหมแบบเราเรา
ดอกมันจะเหมือนดอกบัวตองอ่ะ
แล้วเราเอาไงเราเราเอาเม็ดมันไปโรยปลูกขึ้นเลยนี่ไง
เป็นเชื้อ
ไม่ใช่จะเอาเชื้อมันไปปลูก
ง่าของมันค่ะ
ง่ามันมันมันเหมือนต้นมันไหมเวลาสับสับสับแล้วไปเสียบ
ใช่ ไม่
ไม่ใช่
ไม่เหมือนใช่ไหมโอ้
มันจะมีหัวมันมันทีอ่ะ
อันนี้ปีละครั้งออก
อ๋อมันออกปีละครั้ง
ใช่ค่ะ ปีละครั้งออก
แล้วทำไมตอนไอ้หุ้นปุยเอียงตอนที่ในหนังอ่ะทำไมเอายากเอาเย็น <laughs> ไปแย่งกันกิน
อ่า
<laughs> กว่าจะได้ฝึกวิชา
นี่ก็เอายากเหมือนกันนะ เอายาก
ฮะ
มันต้องใช้
หนึ่ง
อ๋อ
หนึ่งกอ
คนแบบสาม
อ่ะเอาเข้าใจว่า
นี่จะมี
คนกว่าจะได้
สามสี่คนมาดึงอ่ะ
มันมีโอ้โหนี่เราเป็นเป็นถุงอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่ กว่าจะดึงออกมาได้ค่ะ ถ้าแบบหัวยิ่งหัวใหญ่อ่ะ
เหรอ
มันยิ่งยาก เพราะมันต้องใช้มือขุด
อ่ะโอเค
ขวานมันออกมา
อ่า
นี่
มันมันกินแล้วมันดียังไงบัวหิมะกินมันดียัง
เวลา
มีสรรพคุณ
ไง สรรพคุณอ่ะสรรพคุณ
คือช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แก้ลดความดันโลหิตค่ะ
อ่า อ่า อืม
แก้เซงปัว
แก่เบาหวาน
เหรอ
แก้เบาหวาน
เหรอ
มันจะไม่หวานมาก
ใช่รสชาติมันจะไม่หวานมาก
แล้วกำลังภายในจะดีไหม
ขายดีดีขึ้นค่ะ
กินกินแล้วแบบว่าเราฝึกกำลังภายในตัวเบาได้เลยป่ะ
ไม่ขนาดนั้น แต่มันจะก็ช่วยได้นิดนึง
<laughs> ก็เราดูหนังมาเราดูหนังมาว่ากินบัวหิมะแล้วเราจะฝึกวิชาสำเร็จเนี่ย
โอ้ยไม่ได้ มันไม่ขนาดนั้นค่ะ <chuckles>
อ่าเหรอ ไม่รู้ก็มันฝึกตั้งนานมันไม่สำเร็จมันกินบัวหิมะทีเดียวมันสำเร็จเลยอ่ะ
แต่ ไม่ค่ะแต่
เฮ้ยแต่บัวหิมะในหนังมันเป็นดอกนะ <laughs> มันมันเป็นดอก
แต่อันนี้มันจะคือแบบว่าสรรพคุณมันจะเยอะ
อืม อ่ะโอเค
แล้วก็ราคาจะถูกด้วย
นะถูกแต่ดีมีที่นี่
ค่ะ ดีถูกแต่ดี
อ่ะไปเดี๋ยวผมเอานะ
ถ้ายิ่งซื้อนาราคาหน้าสวนยิ่งถูก
โอเคนะเรามาจบที่บัวหิมะแล้วกันนะ <laughs> เอาซื้อละเดี๋ยวไปบอกให้เด็กๆกินก่อนเนี่ยจอดรถตรงนี้นะ